สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่รักในงานเกษตรรักในงานอาชีพรักในการท่องเที่ยวนะครับ วันนี้คนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำนะครับ ผมถ่ายพาอาพามาดูผมปลูกอะไรเอ่ยยูคาเนื้อเยื่อนะครับ หรือต้นกระดาษนะครับ ปลูกมาได้อยู่ประมาณ สี่ห้าวันนะครับ แต่ก่อนหน้านี้ก็แล้งครับ แถมตอนนี้แล้งเข้าไปอีกครับ มันไม่น่าจะเป็นของแถมครับ รู้สึกว่าต้นเขาเหี่ยวแล้วนะครับ ฝนไม่มาน่าจะเกือบเดือนแล้วนะครับ เขตเขตที่ผมอยู่นี่ จะเล่าถึงว่าทำไมถึงมาปลูกต้นกระดาษนะครับ เดิมทีที่ผมก็จะประมาณนะครับรกๆแบบนั้นนะครับรกจนแบบมีเถาวัลย์มีต้นหญ้า เดินจะทะลุทะลุเดินไปดูกันเนี่ย คือเดินไม่ได้ครับ ความว่าเขารกมาก ก็เลยคิดว่า ทำอะไรดีเอ่ย สองเมื่อสองปีที่ผ่านมา เมื่อสองปีใช่ ผมปลูกอ้อยนะครับ ปลูกอ้อยแต่ผมไม่ได้เจาะไม่ได้ขุดบ่อบาดาล ตรงนี้มีบ่อบาดาลอยู่ครับ แต่ว่าต้องเอาเครื่องมาลง เพราะว่า ถ้าใช้ submerse ลง มีมือดีมา เอาไปครับ รู้สึกว่าไว้ใจกันไม่ได้ แล้วก็เลยไม่ได้ไม่ได้ขึ้นน้ำ แล้วตรงนี้ก็ไม่ได้เยอะมากมายครับ ไม่คุ้มที่ว่าจะขึ้นน้ำหรือเอาอุปกรณ์อะไรมาลง เพราะปลูกอ้อย ประมาณอ้อยฝนทิ้งช่วงก็คือฝนหมดประมาณตุลาครับ พฤศจิกายนครับประมาณหลังจากหมดฝน อ้อยแถวนี้จะเหี่ยวหมดแล้วก็เหี่ยวเหมือนแบบเรามาในตกใจเลยครับใบเหลืองหมดเลย คือขาดน้ำ คือดินตรงนี้อาจจะแห้งเร็วประมาณนั้นครับ ก็พอเราตัด โรงงานเขาจะเปิดประมาณธันวาคมนะครับ ประมาณห้าธันวาคมของทุกปีครับ เรายังไม่ทันได้ตัดอ้อยเราเหี่ยวแล้วครับ น้ำหนักมันก็ลดครับ ผิดกับอ้อยแปลงอื่นๆของเขา จริงๆ ตรงนี้ก็ยังเป็นแปลงอ้อยนะ อันนี้ก็แปลงของผมนะครับ สรุป แปลงนี้ผมคงทำไม่ได้ เพราะตอนที่ผมซื้อมาน่ะ เจ้าของเดิมเขาลอกหน้าดินออกไปครับ จริงๆเป็นพื้นที่ใกล้เคียงกันนี่ครับ พอลอกออกไปก็เลยดูต่ำลงนะครับ ก็เลยทิ้งไม่ทำต่อ พอตัดแล้วอ้อตออ้อยก็ไม่แตกครับ ไม่ค่อยแตกเพราะว่าฝนมันแรงครับ หลังจากนั้นมาก็รกร้างว่างเปล่า สรุปผมว่าดีกว่าปล่อยไว้เฉยๆ แล้วก็ พอยูคาเขาโตหน่อยนึง เราก็สามารถ คุมหญ้าเขาได้ครับ พื้นดินข้างล่างเขาคงจะไม่ หญ้าจะไม่เกิดสังเกตดูว่าถ้าป่ายูไข่ป่ายูคาที่ไหนโตแล้ว หญ้าก็จะไม่ค่อยเกิดนะครับ ผมจึงลง ยูคานะครับ อย่างน้อยสองสามปีสามปีสี่ปีเราก็ยังได้นี่ครับ เหี่ยวมากครับ ฝนทิ้งช่วงนะครับเพื่อนๆ ผมเลือกยูคาพันธุ์เนื้อเยื่อครับ แล้วถ้าเกิด เขาโตดีแล้ว ช่วงแล้งก็ถือว่าไม่ไม่เหี่ยวมากยูคาเขาเก่งนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า อันนี้ผมปลูก อ๋อ ผมจำได้แล้ว วันนี้วันที่สิบห้ากรกฎาคมผมปลูกวันที่สิบสอง สิบเอ็ด สิบสองครับ วันเข้าพรรษาพอดีครับจำง่ายครับ วันเข้าพรรษา เดี๋ยวมาดูกันว่าอีกสองสามเดือนกว่าฝนจะทิ้งช่วงจะใหญ่ขนาดไหนครับ หรือถ้าฝนตกมาแล้วบางต้นไม่รอดผมต้องมาซ่อมเนี่ย จะประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ จริงๆรอฝนตกแล้วค่อยมาปลูกจะโอเคกว่าครับ แต่ผมใจร้อนผมคิดว่า อืม หน้าฝนเราปลูกสองสามวันสี่วันฝนคงตกแต่นี่ทิ้งช่วงอยู่ครับ ถ้าตรงนี้โอเคยูคาเราใหญ่ ตรงนี้จะปล่อยตออีกสองปี ผมอาจจะปล่อยเป็นยูคาหมดเลยนะครับ ไม่ทำแล้วอ้อยอ่ะ ตรงนี้เพื่อนๆสังเกตดูว่าอ้อยก็เหลืองนะครับ จะไม่เขียวมากนะครับ จะต้องสู้ปุ๋ยสู้อะไรกันเยอะครับ เดี๋ยวขอลองดูแปลงนี้มีทั้งหมดประมาณสิบสี่ไร่นะครับเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันไปเรื่อยๆนะครับ ร่องของผมอยู่ระยะเมตรห้าสิบระหว่างต้นนะครับ ระหว่างแถวสองเมตรเจ็ดสิบครับ เพื่อนๆบางคนใช้สามเมตร ผมเอาสองเมตรเจ็ดสิบรถไถเข้าได้สบายครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตกันไปเรื่อยๆนะครับ คนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ